แวร์เข้าใจดีเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังเป็นโรคริดสีดวงอยู่ค่ะ เพราะส่วนตัวแวร์เองนะคะ ก็เคยเป็นโรคริดสีดวงเหมือนกันค่ะ แวร์นะคะจะเป็นโรคริดสีดวงทวารค่ะ ช่วงไหนที่แวร์เผลอทานของเผ็ดนะคะ เจ้าตัวติ่งเนื้อที่อยู่รอบๆรูทวารของแวร์นะคะ มันก็จะเริ่มเป่ง แล้วก็มีอาการบวมแดงนะคะ เวลาจะลุกจะนั่งนะคะลำบากมากๆเลยค่ะ แต่ตอนนี้นะคะปัญหาเหล่านั้นนะคะ ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่ที่แวร์นะคะ มารู้จักเจ้ากระปุกนี้ค่ะ สมุนไพรเพชรสังฆาตของแบรนด์ Madam easy ค่ะ สมุนไพรเพชรสังฆาตของแบรนด์ Madam easy นะคะเขาจะช่วยดูแลรักษานะคะ อาการของโรคริดสีดวงในทุกระยะเลยนะคะเป็นยาแผนโบราณค่ะที่อัดแน่นไปด้วยสมุนไพรหลากหลายชนิด มีความปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียงแถมอิสลามนะคะ ก็ทานได้อย่างสบายใจเพราะว่าได้รับการรับรองฮาลาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ทานเพียงวันละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลนะคะ ก่อนอาหารเช้าหรือตอนเย็นก็ได้ค่ะ และตอนนี้นะคะทางแบรนด์เขามีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ซื้อ หนึ่ง กระปุกแถมอีก หนึ่ง กระปุกในราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ซื้อ สอง แถม สอง ในราคา หกร้อยห้าสิบ ซื้อ สาม แถม สาม ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ส่งฟรีอีกมีเก็บปลายทางอีกด้วย ต้องบอกว่าราคานี้คุ้มมากๆเลยนะคะ จากเจ้าตัวนี้เลยนะคะ สมุนไพรเพชรสังฆาตของแบรนด์ Madam easy ค่ะ